สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับช่องไทอุดรอีกแล้วเด้ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน <laughs> ตำกล้วยครับ ตำกล้วยวันหยุดครับ ตำกล้วยใส่ปูดองใส่บักเขือคืน เขือเหลืองครับ มื้อนี้ผักแกล้มบ่หลายครับได้เป็นเหลือแต่บักถั่วครับบ่ได้ไปตลาดเลยครับยามมื้อเว็น มาครับบัดนี้มาซดตำกล้วยนำกัน ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ มาครับวันนี้ซดตำกล้วยกัน ตำกล้วยใส่เขือคืน จี๊ดจ๊าดขนาดครับเฮ็ดหัวกันแล้ว ใส่บักขามน้อยใส่บักยมนำ ตัดฝาดครับ สุดยอดเลยครับแดดร้อนๆจั่งซี้ จี๊ดจ๊าดขนาด ฝานเปรียบบักนาวใส่นำ ปูดองครับ บ่ฝาดเลยครับพอดีเลยครับ มีรสบักขามรสบักยม ตัดฝาด เข้าท่าขนาด แก้แดดดีขนาดครับตำกล้วย อืม สดใส่กันกับบัก เขือเหลืองเหนียว ถือกันครับ ทดสอบปูกันครับเข้มปะ อืม ปูพอดีกินอยู่ครับบ่เข้มปานใด ปูดอง <coughs> ปกติไปซื้อมาหาลางร้านเค็มกินบ่ได้ เผ็ดแล้วครับบัดนี้ จีดจาจะนอนวันนี้ตาซื้อหมอกวาก จากง่วงๆเนอะ อืม ปูดองแซบๆครับ มันบ่เค็ม อืม แก้ง่วงดีขนาดครับ เมี่ยงกล้วย อืม จั่งใดก็ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิบหาคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ